วันนี้ Sabai Way พามาเที่ยวครบรสตั้งแต่วัดไทยสไตล์ยุโรปอย่างวัดนิเวศธรรมประวัติ และชมความงดงามงานศิลป์ระดับชาติ ที่พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน จนถึงเบื้องหลังมรดกไทย อย่างอาคารเรียนรู้โขน และการเรียนโขนครั้งแรก ทริปเดียว ครบทั้งวัฒนธรรมและความสนุกที่ไม่ควรพลาด ไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Little White House
ถูกต้องเลยบอกแล้วว่าจริง ๆ แล้วรายการเราเหมาะกับเป็นรายการอาหารละตอนนี้จริง
ที่นี่ตั้งอยู่ที่
ๆให้เรียกเจ้าของร้านเข้ามา เรียกเจ้าของร้านเข้ามาก่อนเออ
นี่เจ้าของร้านเขามาเสิร์ฟเอง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเมนูประจำค่ะ คุณแพรไม่ต้องสั่งค่ะ คือคุณแพรจะได้เลยนะคะ
ถูก
เป็นลูกค้าประจ
เป็นลูกค้าประจำนี่ จะบอกว่าชาเขียวร้านนี้คือเขาดีมาก อร่อยมาก แต่ร้านน่ารักมาก
ใช่เลย
อยากจะให้แบบว่าทุกคนมา hang out ที่นี่คือร้านที่นี่คือน่ารักมากนี่ แล้วนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปไหนปะ
วันนี้เราจะไปวัดนิเวศที่บางปะอินอยุธยาค่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็ผ่านจากแค่ตรงนี้สี่สิบห้า นาทีเองมาแวะกันได้ค่ะ บอกว่ามาจากรายการ Sabai Way เดี๋ยวเราอาจจะมีกิมมิคของแถมให้เออ
ำมาจาก Sabai Way ลดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ไม่ต้องขาย
ทริปนี้เรามีกติกาพิเศษเพิ่มความสนุกมาฝาก ทีมงานได้มอบคะแนนเริ่มต้นให้กับพิธีกรทั้ง สาม คน คนละ หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากัน ตลอดการเดินทาง จะมีทั้งกับดักหักคะแนน และ mission กู้คะแนนจากทีมงาน ใครที่รักษาคะแนนรวมไว้ได้มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะของทริปนี้ ไปดูพร้อมกันเลย
ไป
ใครขึ้นรถคนแรก โดนตัดแต้ม
อ่ะอยู่ก่อนเลย
ชัวร์เลย
ไอ้ว่าวันนี้มีแบบระแวงกันทั้งวันอะ ติงติงติง
อะไรอ่ะ
ใครขึ้นรถคนแรกแล้ว mission แรก
จริงไหมเนี่ย ว่าแล้ว
พี่ตั้มเนี่ย
นี่มันตั้มมีเซนส์ เห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องมีใครเตรียมทีมงานไม่ต้องบอก ผมบีบตัวเองครับ ไปลบห้า
ใคร ใครหลับบนรถหักสิบคะแนน หลับคนเดียวด้วยบนรถ
เธอเธอเธอทำบุญบ้างนะ อับโชคจังเลย
หลับก็โดนเหรอ
ประเด็นคือเขาอุตส่าห์พูดแล้วว่าอีก สิบห้าทีถึงนะคะ ใครอยากหลับหลับได้เลยคำพูดมันแปลกๆปะ ใครอยากหลับหลับได้เลย
ไม่แล้วไอ้ก็แค่รู้สึกว่าไอ้ก็รีวิวหมอนได้ด้วย วาร์ปเลยนี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วว่าเอาจริง เฮ้ยมันหลับจริงๆว่ะ
เออหลับลึกไปหน่อยหลับลึกไปหน่อย
และตอนนี้เรากำลังข้ามกระเช้าซึ่งไม่เคยมาตอนที่น้ำสูงขนาดนี้เลยค่ะ
เออ ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าน้ำจะปริ่มเข้ามาแล้ว จะบอกว่าที่นี่คือสวยมาก เราก็เลยไม่ลืม mission ของเราเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าที่นี่ในโบสถ์สวยมาก ว้าว
โอ้โห ยน้ำยิงสูงๆอยู่
เรา
อ่าอันนี้ทีมงานเซ็ตหรือเปล่าครับตัวที
ไม่ได้เซ็ตคือแบบแผ่ชอบมากเลยตรงที่ว่าเราอ่ะจะต้องข้ามกระเช้ามาที่วัดนิเวศธรรมประวัติอ่ะเขาอยู่เป็นเกาะคือหมายถึงว่าเขาเป็นเกาะอยู่กลางน้ำค่ะทุกคนก็เลยทำให้เขามีกระเช้าซึ่งเขาอ่ะไม่ทำเป็นสะพานด้วยเนาะแต่ว่าไฮไลท์มันก็คือเราสามารถนั่งกระเช้าข้ามมาได้มันคือแบบ
น้ำจะถึงฝั่งอยู่แล้วนิดเดียว
จริงน้ำสูงมาก
นี่นี่คือโบสถ์ของวัดนิเวศธรรมประวัติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะงงนะว่าเฮ้ยทำไมโบสถ์ที่วัดเนี้ยถึงไม่แบบหน้าตาเป็นเหมือนโบสถ์ไทยทั่วไป
อ่า
คือที่นี่เนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการรับวัฒนธรรมของฝั่งตะวันตกมา และที่เราจะเห็นว่าวัดเนี้ยคืออยู่ตรงข้ามกับวังบางปะอินถูกไหมคะ
ถูก
ซึ่งท่านอะสร้างมาเพื่อที่ต้องการที่จะมีแบบเหมือนวัดอยู่ใกล้ๆวังแหละถ้าพูดง่ายๆ
สร้างไว้ใกล้ไว้ใกล้บ้าน
ถูกต้องแต่ว่าที่นี่เนี่ยทั้งหมดที่เป็นสถาปัตยกรรมอ่ะจะเป็นในสไตล์แบบโกธิกค่ะโดยที่ทั้งช่างทั้งทีมช่างทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนทางชาวฝั่งตะวันตกหมดเลย
แนวแนวแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ก็ตอนนั้นเป็นค่านิยมในแนวนั้นเนาะ
และที่สำคัญก็คือข้างในมีกิมมิคเกี่ยวกับเรื่องของกระจกสีสีมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ห้าด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เข้าไปดูดีกว่า
ได้ค่ะ
จะเห็นภาพ
นี่คือพระที่นั่งของรัชกาลที่ห้าจริงๆนะมีอยู่ในด้านนี้ด้วยใช่
จะบอกว่าแบบข้างในในตัวโบสถ์เองอะไม่เหมือนกับวัดไทยเลยคือเป็นแบบว่าโบสถ์แบบทางฝั่งฝรั่งเลย
เหมือนโบสถ์คริสต์นะ
เหมือนโบสถ์คริสต์ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่นาฬิกาแดดนะครับทุกคน
เป็นนาฬิกาแดดที่ใช้จริงในสมัยโบราณ
คำถามคือนาฬิกาแดดคืออะไรก่อนก่อนจะไปเรื่องอื่น
ต้องมีแสงแดดส่องมาแต่ว่าวันนี้ตอนนี้ไม่มีแสงแดด
เพราะเรามาเช้าจัด
เพราะเรามาเช้าถ้าเกิดว่ามีแสงแดดอะค่ะเราจะเห็นเลยว่าเป็นเงาว่าเป็นเงาแบบว่าถึงกี่โมงไม่น่าจะพอไม่น่าจะพอ
เขาเขียนว่านาฬิกาแดดสร้างขึ้นโดยนาวาโทอัลเฟรดลอฟตัสนายทหารนายทหารอุทกศาสตร์ราชนาวีสยามถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ทุกคน
ใช่
สองสี่สองหนึ่งนี่กี่ปีมาแล้วเนี่ยผมยังไม่ชาติที่แล้วเลย
เดี๋ยวเราจะยังไม่ search ใน เอ ไอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าใช้ยังไงเราจะให้คุณผู้ดูอะคอมเมนต์มาบอกว่าใช้ยังไง
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสนุกๆต่อเลย
ก่อนพาขึ้นกระเช้ากลับขอพาทุกคนไปชมความงามด้านในพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารที่ด้านในเนี่ยตกแต่งไว้สวยงามมากค่ะและเก็บของล้ำค่าเก่าแก่ไว้ให้ได้ชมกันปกติในนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถถ่ายได้ค่ะแต่ว่าทีมงานของเราได้ขออนุญาตไปที่เรียบร้อยแล้วเลยนำภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ
แล้วนี่เราจะไปไหนกันต่อ
ถ้ามาที่นี่นะคะ ใครอยากแบบดื่มน้ำสดชื่นอร่อยๆเขามีคาเฟ่ใกล้ๆวัดนิเวศด้วยนะคะอยู่เขาเรียกว่าอยู่อีกฝั่งถ้ามาจะเห็นประภาคารที่เราเห็น
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ อยู่ติดกันเลย
อืม
ใช่
อยู่ทางด้านนั้นสวยๆเลย
อู้ สวยอยู่
อ๋อนี่เหรอ
เรา ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่
นี่คือ
ประภาคารนี้
ใช่แล้วตรงนี้ก็มีคาเฟ่สามารถมานั่งกินน้ำชมวิวถ่ายรูปได้หมดเลยค่ะ
ประภาคาร
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังนั่งกระเช้ากลับไปฝั่งฝั่งฝั่งบก
โอเค ฟังบอก
<laughs> ฝั่งบก <laughs> เดี๋ยวเราอ่ะจะไปที่พิพิธภัณฑ์กันต่อใช่ไหมป้า
ใช
ใช่ใช่เราจะมีกิจกรรมและอะไรสนุกสนุกให้
่
อืม
เราได้เล่นกันเยอะมากเลย
เอาแล้วนี่เสียวแล้วกิจกรรมกิจกรรมเสียวแล้วตั้ม
ใช่ เป็นกิจกรรมที่คุณตั้มเขาถนัดอ่ะ
ว่า
เมื่อกี้เดินมากับป้า บอกว่านี่เราไม่อยู่วัดนิเวศนะ เราอยู่เวนิส
เราอยู่ไหน
เราอยู่เวนิสใช่ค่ะอ่ะ
เออ ใช่
<laughs> น้ำปริ่มเหลือเกิน
ถึงแล
ไป้ป้า
ว
เอาไป
นำเลย
ไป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 ค่ะ
ฝั่งซ้าย
และที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน
ถูกต้อง เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะ
ใช่
ต้องบอกว่าห่างจากวัดนิเวศมาประมาณสัก สิบห้า นาทีได้มั้ง
สิบห้านาทีได
ไม่ไกลไม่ไกลกันเท่าไหร่
้
แล้วต้องบอกว่าพิพิธภัณฑ์นี้มีการจัดแสดงเนี่ยผลงานไว้แบบเยอะมากนะ
และที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ผลงานทั่วไป
ถูก
เป็นผลงานที่คุณไม่สามารถหาดูได้ข้างนอกเลย เพราะฉะนั้นอยากรู้กันแล้วว่าข้างในมีอะไร
ถูก
คือเอาจริงๆหาข้อมูลมาคร่าวๆนะ
อืม
คือเขาบอกว่าผลงานที่อยู่ข้างในเนี้ยเป็น handmade ทุกชิ้นด้วยนะเอาจริง
เอาเหรอ
เออ
พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินได้รวบรวมผลงานของสถาบันสิริกิติ์มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งเกิดจากพระราชดำริอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเล็งเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านไทยในงานศิลปหัตถกรรมที่โดดเด่นงานปักผ้าเป็นงานหัตถศิลป์ที่ต้องใช้ความประณีตและความอดทนสูงโดยนำเส้นไหมดิ้นทองหรือดิ้นเงินมาปักลงบนผืนผ้าเป็นลวดลายไทยดอกไม้ใบไม้นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งปีกแมลงทับการนำปีกแมลงทับซึ่งมีสีเขียวเหลือบแวววาวตามธรรมชาติมาประดับร่วมกับงานศิลป์ประเภทต่างๆเช่นงานปักหรือว่างานโลหะสร้างสีสันที่โดดเด่นรวมถึงงานแกะสลักไม้ซึ่งมีทั้งการแกะสลักภาพนูนบนเนื้อไม้ฉากจำหลักไม้รวมถึงผลงานชิ้นเอกอย่างสังทองและหิมพานต์พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินไม่ได้เป็นเพียงสถานที่จัดแสดงผลงานศิลปหัตถกรรมเท่านั้นแต่เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ปลูกฝังความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมไทยให้มรดกทางศิลป์ของชาติคงอยู่สืบไปค่ะและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยค่ะเราอยู่กับพี่วินที่จะมาคอยให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
ชีพ หนึ่ง งาน ค่ะ โดย เกิด การ อย่าง พิพิธ จึง และ เพื่อ
ฝั่งนี้จะเป็นงานคร่ำส่วนฝั่งนี้จะเป็นงานถมนะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของงานถมเนี่ยพื้นเขาจะเป็นเงิน ดังนั้นเขาจะมีความเงานะครับนะครับ อันนี้งานถมเนี่ยครับวิธีทำก็คือเราจะนำเงินเนี่ยครับมาขึ้นรูปนะครับให้เป็นภาชนะหรือเป็นสิ่งของต่างๆนะครับ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยจะใช้ทำเป็นของเครื่องใช้ เช่นพานพระศรีหีบหมากนะครับ แล้วก็มาขึ้นรูปเสร็จสลักให้เป็นร่องลงไป จากนั้นเราจะลงยาถมสีดำจะเป็นโลหะหลายอย่างผสมกันนะครับ สีเงินที่ตัดกับสีดำเราจะเรียกว่าถมเงินนะครับ ส่วนที่เราเห็นสีทองเนี่ยจะมีการเปียกทองและการทาทองนะครับ คือการนำทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาบดกับประหลอดให้กลายเป็นของเหลวครับ แล้วก็ทาไปนะครับ แต่ว่าประหลอดเนี่ยเขาจะแห้งช้า เราต้องใช้ไฟเนี่ยเผาด้วยเพื่อให้ประหลอดเนี่ยเขาระเหิดเร็วขึ้น
งานชิ้นเนี้ยครับ เราเห็นมันดูสวยขนาดนี้เขาใช้เวลาประมาณนานแค่ไหนครับเนี่ย
โอ้จริงๆ แต่ละชิ้นใช้เวลานานมาเลยแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานที่ใช้เวลานานที่สุด และก็ใช้ช่างที่เยอะที่สุดนะครับครับ อันนี้เรามาที่งานคร่ำกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผลงานคร่ำจะเป็นการฝังเส้นเงินเส้นทองลงบนพื้นผิวเหล็กนะครับ ลงบนผลงานที่เป็นพื้นผิวเหล็กนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะใช้รังสรรค์เป็นศาสตราวุธต่างๆนะครับ เช่นพระแสงดาบพระแสงปืนนะครับพานพระกรหรือว่ากันกรรไกรบิดกันบิดนะครับ ใช่ครับ เป็นของมี
อุ้ยนี่เรือสุพรรณหงส์ไหมครับ
ทั้งสามลำนี้นะครับจะเป็นเรือพระที่นั่งจำลองครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะหาชมไม่ได้แล้วนะครับ อย่างลำแรกนะครับที่เราดูอยู่จะเป็นเรือศรีประภัสสรชัยนะครับ ซึ่งหน้าเนี่ยหน้าหัวเรือเนี่ยหัวเรือจะเป็นรูปเพลานะครับ ก็จะเป็นพญานาคผสมมังกรนะครับ
พญานาคทรงมังกร
ผสมกับ
ผสมมังกร
ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะว่าลำนี้เราโดนเอ่อโดนส่งโดนระเบิดครับตอนสงครามโลกครั้งที่สองเหลือแต่หัวเรือเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
อ๋อเข้าใจอันนี้คือในโบราณในอดีต
ขึ้นมา อันนี้เราก็จะเห็นงานลงยาสีนะครับ ยาสีจะเป็นคริสตัลนะครับที่เป็นเป็นผลึกแก้วครับที่เป็นแร่ธาตุนะครับ วิธีทำเนี่ยเขาต้องมาบดให้เป็นผงก่อนนะครับ แล้วก็นำแต้มลงไปตามเอ่อที่เราได้ขึ้นรูปเอาไว้เขาเป็นร่องนะครับ
อันนี้หลักหลักการเดียวกับแบบตามพระพระอุโบสถวิหารตามวัดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ลวดลายเดียวกันครับ
รอหายกับสายฝน ลางทีอุทกท้นกระทั่งท่วมทั่วผืนนา ลางทีพายุร้ายก็ก้ำกายกระหน่ำมา ลางที ประโยคที่ผมอ่านแล้วขนลุกที่สุดเลยนะ คนใดที่ได้ดูก็จะรู้ประจักษ์สิ้นว่าเพชรจากผืนดิน พระทรงสร้างมาอย่างไร อู้ขนลุกไม่ธรรมดาเนี่ย
จริงๆ สะท้อนถึงการทำที่นี่ที่ช่วยประชาชน
ใช่ครับ
จากความยากจนจากการไร้งานชัดเจนมากเลยนะคะก่อนบทเดียว
และเน้นย้ำนะครับว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยมาจากช่างสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดานะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นผลงานที่หาดูที่ไหนไม่ได้
แล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้นะคะเราจะไม่มีทางได้ความรู้เยอะขนาดนี้ ถ้าเราขาดพี่วินนะคะ ต้องขอบคุณพี่วินมาก ๆ เลยค่ะ
ที่ด้วยครับ ยังไงถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ดูอยากจะติดตามมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยสามารถหาข้อมูลหรืออะไรอย่างงี้ได้ที่ไหนบ้างไหมฮะ
ก็จะมีในส่วนของเพจ Facebook นะครับ Arts of the Kingdom ศิลป์แผ่นดินนะครับ และก็ในส่วนของเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ตออฟเดอะคิงดอม ดอท คอม นะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะมีช่องช่องทางติดต่อก็จะเป็นในส่วนของ Instagram นะครับ แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับ
เอาล่ะแล้วพอเราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ คือเดินออกมาถึงปุ๊บก็จะเจอร้านกาแฟเลยค่ะ มีทั้งร้านกาแฟแล้วก็มีร้านขนมอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ นี่จะเป็นสองฝั่งอย่างนี้เลยค่ะ
คือแบบว่ามาจบครบในที่เดียว
ถูกต้องค่ะเอาไป
ก่อนจะเข้าไป
เอาแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วตั้งแต่ที่เราเดิน
ตัดแต้มอีกปะเนี่ย
อันนี้ให้ชิมน้ำเฉยๆแต่ว่าจะเป็นสุ่มเมนูน้ำ
โอเค
เพราะว่าเนี่ยมีเมนูน้ำเออเมนูน้ำเขาเป็น
อ่ะ
signature เลยของที่นี่ มีน้ำอร่อยมากมายเลยแหละ
เลือกเลยค่ะ
เลือกเมนู
มัน
นำเสนอ
แปลว่ามันจะต้องมีเมนูแปลก
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ดี
ไม่
ๆเฮ้ย
ดีดีทุกอย่าง
จับแล้วเอาออกไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้
อ่ะ
โอเคถือไว้ก่อนนะ
รู้สึกลุ้นๆยังไงก่อใบลูก
ใช่ใช่ชิมเมนูเด็ด
ให้ดูเมนูน้ำก่อน
อุ้ยได้ rose tea
เฮ้ยก็ไม่แย่ไม่แย่
ไอ้ของแพรดีได้ rose tea
ของพี่เว พี่เวได้เห็นไหมไม่ได้แกล้ง
ไม่แย่ไม่แย่
กลัวเลย
เฮ้ยมัทฉะเฮ้ยนี่ใช้ sense เลือกปะเนี่ย
เฮ้ยอยากได้อย่างนี้บ้างอ่ะ
อยากให้ไอ้นี่เฉยอยากให้แบบกินน้ำที่เรา
เปิดมาเจอน้ำมะกรูดไม่เอานะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเอาเปล่า
เอาได้
เอาจริงๆนะถ้าไม่เปลี่ยนอ่ะน่าจะ work กว่า
คิดดีๆนะครับ
เออคิดดีๆคิดดี
เพื่อคอนเทนต์ของรายการนี่ฮะ
ไม่มันอาจจะดีกว่าก็ได้หรอไม่รู้อ่ะ
เอองั้นเอาอันนี้งั้นเอาอันเดิมนี่แหละเราเชื่อ sense ตัวเองเฮ้ย not bad
อะไรอ่ะ
อัญชันมะพร้าว
เอ้ย
เออไหนดูที่มันมันพยายามยัดเยียดอะไรให้กู
อันนี้คือเป็นเมนูเด็ดของที่นี่หรือเปล่า
ยังถือไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อกี้มันยัดเยียดอะไรให้เรา
โอเค
เฮ้ยก็เมนูเด็ด
อ๋อก็ไม่แย่นี่หว่าบ๊วยโซดา
เก็บก่อน
เก็บก่อนแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
หนูยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบค่ะอย่าเพิ่งเก็บกล้องอาถือไว้
หนูแจกอาวุธให้
มีอาวุธด้วยเหรอ
ไฮไลท์นะคะ มันเป็นศิลปะเนาะเราไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์ไฮไลท์
ระบายเบาๆ
ระบายเบาๆไป
นี่ครีเอทีฟรายการเขาได้ตังค์เท่าไหร่ค่ะ
ลองยังไม่บอกนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าให้เห็นก่อนว่ามันคือคำว่าอะไร
คำว่าอะไรครับพี่
เก็บไว้ในใจ
ทศกัณฐ์หนุมาน อย่าบอกนะว่าต้องเป็นทศกัณฐ์หรือหนุมานเนี่ย
ตั้มพี่ตั้ม
เก็บไว้ในใจ
พูดดังอยู่คนเดียวเลยอ่ะทำไงอ่ะ
พี่ตั้มคิดว่าพี่ตั้มจะเป็นอะไรครับ
เป็นอะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อุ้ยอ่านไม่ออก
ดำๆเลย
คุณคุณอีกทีคุณอีกทีพี่คุณเข้มๆอีกหน่อย
ขูดเข้มเข้มขูดเข้มเข้มเคยเล่นขูดไหมลูกขูดอ่ะขูด
อ่านได้ไหมอ่ะ
เออ
มายาลาบ
กับ
หนุมานโอเค
ของพี่แพรใช่ไหมใจกับ
เห็นไหมเอ่ย
นางสีดา นี่
ได้หมด
นางสีดา
ถ้าพอใจหนูจะบอกว่า mission ที่เราจะต้องไปทำที่อาคารโขนวันนี้ก็คือ พี่ๆต้องไปตามหาตัวละครที่อยู่ในกระดาษ
โอ้ยง่ายเลยง่าย
ใครที่ได้สองตัวละครก็ต้องไปตามหาสองตัวละครที่หนูให้ไป
รู้สึกโชคดี
ถ่ายรูป
จดจื้นมากค่ะ
มาก ๆ เลยค่ะ เติมพลังขนาดนี้แล้ว ต้องเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้พลังงานเยอะมากในการทำ mission ที่เมื่อกี้เราจับฉลากได้
<laughs> ใช่ของเราจับได้นางสีดาของป้าได้อะไรนะ
อ่าทศกัณฐ์แล้วก็หนุมานน้ำสองสี
อ่าน้ำของสีดาของตั้ม
ขอให้ได้มายาลาบกับหนุมาน
อ่า
มายาลาบที่เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยักษ์
อ้าว
อ๋อยักษ์
จริงๆรู้
อ้าวเข้าใจว่ามายาลาเป็นแรปเปอร์
จริงๆรู้เปล่าเออใช่ด้วย
ได้ข่าวว่าต้องทำ mission เสร็จปุ๊บ เราจะต้องไปเรียนรู้นางสีดารำยังไงนะคะนางสีดา
โอ้ไม่รู้เลย โอเค ตอนนี้เราก็จิบน้ำหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโขนกันต่อเนาะ แล้วก็มี mission ของเราที่เราต้องไปตามล่าหาตัวละครที่เราจับได้กัน
ถูกต้อง
ไปไหม
ไป
ไป
โกโก้ ถึงแล้ว
ว้าว
แค่ทางเข้าก็ข้างหลังอลังการแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าใครจะทำ
น่าสิ
mission สำเร็จ
ใช่ แต่เขาบอกว่ามีอลังการกว่านี้อีกนะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้โขน ถูกไหมคะ
คือไม่ได้มีแค่โรงโขนนะ
อืม
ไม่ว่าจะซ่อมจะสร้างหรือว่าจัดแสดงอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยก็อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ นี่ โหเฮ้ย เหมือนท้องท้องเขาน่าจะเคยถูกผ่าออกมาปะ
หนุมานแหวกออกมา
อ๋อ
มันจะมีตอนหนึ่งที่ที่หนุมานเนี่ยพยายามจะแบบบู๊ลงไปแบบว่าเมืองลงกรุงลงกา
อืม
แล้วก็จะมีความแบบว่าไปเจอนู่นนี่นั่นสารพัดด่าน
อือหือ
หนึ่งในด่านที่หนุมานเจอก็คือแบบว่าเป็นผีเสื้อสมุทรแล้วสุดท้ายสู้กันไปสู้กันมาหนุมานเข้าทางปากออกทางท้อง
โอ้ คือหมายถึงว่าพวกเนี้ยคือฉากจำลองของโขนเนี้ยเหรอป้า
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่จำลองเลยแหละว่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาไปใช้จริง
ที่ใช้ใช้จริงๆ
อ๋
บนเวที
แล้วพอพอจัดแสดงเสร็จปุ๊บก็เอามาเก็บไว้ที่นี่
อ
อ่าไว้ให้คน
อุ้ย
มีใครได้รูป mission กันหรือยังคะ
ยังเลย
ค่ะ
ว้ายแรงมาก
ยัง
แพท
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ แพทหานางสีดาไม่เจอ นี่ หานุมานหัวขยับ โอ้ เฮ้ยมือขยับได้
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ใช่
มือขยับได้
นี่แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฉากที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เอาแล้วล้ำซะแล้ว
ลำแล้ว ลำแล้ว
อยู่ที่นี่ก็อินค่ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่กำลังตื่นเต้นมากๆจะได้ไปเรียนรู้ของจริง
อืม อ๋อ
อ่า
คือนอกจากเราจะมาเดินพิพิธภัณฑ์แล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะไปเรียนรู้ โขน
ถูกต้องค่ะตัวตัวเอกตัวพระนี่ต้องยกให้ตั้มเลย
อืมอืม ใช่
ตัวไหนก็ได้
ใช่ไหมคะ
ฮู้ เฮ้ยขยับ
เห็นนะ ขยับพอดีเลย
ขยับมาดีเลย
นะ
เออคือต้องบอกว่าฉากที่เนี่ยเขามี mechanic บางอย่างที่แบบว่าขยับได้แทบจะทุกชิ้นเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะต้องรีบสละเวลาตรงนี้แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าเราต้องไปเตรียมตัวเรียนโขนกันค่ะ
ใช่
ใช่แล้วอ่ะไปซะแล้ว
ไปซะแล้ว
ตามนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างได้ข่าวว่าเขาจะต้องจับเราไปเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรลำเลิมอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ
ไป ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชุด อุ้ยตื่นเต้นไม่เคยเรียนโขนเลย
ไป
ครูก็จะจับอย่างนี้เห็นไหม เออประมาณนี้ครูก็จะดัดให้ เสียงก็ร้องเลย
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นโจงกระเบนแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดา หรือว่าขอเรียกสั้นๆว่าครูไก่นะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝากตัวด้วยครับ
ได้เลยครับ
วันนี้ครูไก่จะมาเป็นครูที่สอนเราในขั้นพื้นฐานเบื้องต้นของการเรียนโขน
ใช่ ใช่
ถามจริงๆค่ะครูไก่คะพวกหนูถ้าไม่มีพื้นฐานนี้เรียนกันได้ไหมคะต้องเตรียมตัวยังไงก่อน
เรียนได้นี่ไงเตรียมตัวมาแล้วก็ต้องมีชุดฝึกซ้อมก่อน ก็คือชุดฝึกซ้อมที่เป็นเราเห็นประจำเลยที่เด็กเรียนโขนเรียนนะก็คือโจงกระเบนสีแดง แล้วก็เสื้อยืดสีขาวเพราะเดี๋ยวเรียนโขนน่ะต้องบอกว่ามันเหนื่อย
เหนื่อย
เออโขนมันเหนื่อย เพราะว่าครูเขาต้องซ้อมใช่เขาต้องซ้อมให้จนเหงื่อออกจนกำลังอยู่ตัว เออนึกออกไหมฮะ มันก็ต้องเลยต้องใส่เสื้อยืดขาไว้จะได้ซักง่ายสะดวกสบาย
กระฉับกระเฉง
ใช่กระฉับกระเฉงมันชุดวอร์มอ่ะ
เข้าใจแล้วค่ะครูไก่ค่ะงั้นเมย์มีคำถามค่ะถ้าใช้คำว่าเหนื่อยขนาดนี้
ครับ ว่า
เราต้องมีการวอร์มก่อนที่เราจะเรียนไหมคะครู
ถูกต้องถูกต้องโขนจะต้องมีพื้นฐานก่อนเขาจะมีอย่างนี้ขั้นตอนการเรียนโขนมันต้องมีตั้งแต่พื้นฐานนะพื้นฐานคือการวอร์มร่างกาย แล้วต่อมาก็เป็นท่ารำเบื้องต้นท่ารำถ้าเป็นของยักษ์ลิงเขาเรียกแม่บทท่ายักษ์แม่ท่ายักษ์แม่ท่าลิง ถ้าเป็นของตัวพระตัวนางเขาเรียกเพลงช้าเพลงเร็ว ต่อไปก็เป็นเพลงหน้าพาทย์ เพลงหน้าพาทย์คือเพลงครูหรือเพลงที่ใช้ในประกอบอากัปกิริยา เช่นรัวเชิดเสมอตานิมิตบองกันชำนาญมีเป็นร้อยเพลง ต่อไปก็จะมาเรียนตีบท อ่าตีบทคือใช้ท่าทางแทนคำพูด ถ้าจะพูดคำนี้ เช่น สังหารจะใช้ท่าไหนบ้าง สังหารสังหารอะไรอย่างเงี้ยมีท่าต่างๆเอออย่างเงี้ยว่าถ้าใช้ซ้ำกันเนี่ยก็เรียกว่าการตีบท ต่อไปก็รำเพลงก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะแยะที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เช่นรำเดี่ยวรำคู่รำโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีหลายเพลงมาก
แล้วอย่างนี้ครูไก่คะหนูอยากทราบว่าคือในแต่ละคนน่ะลักษณะท่าทางจะไม่เหมือนกัน เราต้องเลือกไหมคะว่าใครควรจะเป็นตัวละครไหน
ตัวโขนทั้งหมดจะมีสี่ตัว คือตัวพระตัวยักษ์ตัวลิง ตัวนาง พระยักษ์ลิงพระนางยักษ์ลิงก็ได้ พระนางยักษ์ลิงเรียกคล่องๆ
อย่างนี้เหมาะกับเป็นพระไหมคะ
อันนี้สัดส่วนในพระ
อ๋อนี่มันอยู่ที่หน้าตาหรือเปล่าครู
แล้วก็เออสัดส่วนหน้าตาได้ โครงสร้างนี่ สัดส่วนด้วย ถ้าผิวคล้ำๆอย่างนี้เขาจะนิยมจับไปเป็นพระรามเนี่ยจมูกโด่งหน้าโค้งอย่างนี้ แล้วก็ตัวสัดส่วนสันทัดหน่อยหนึ่งสูงโปร่งเพราะไม่อ้วน เวลาครูเขาเหยียดแขนอย่างนี้อ่านี่แขนยาวสะสมส่วนอันนี้จะเป็นตัวพระมือตั้งมือที่ แต่มือแข็งนิดนึง <laughs> แต่มือแข็งนิดนึงอันนี้ตอนเป็นเด็กต้องดัด แต่ถ้าสองคนนี้รูปร่างอย่างนี้จะเป็นตัวนางอ่ะลองเทียบกับเขาสิเนี่ยเราจะเตี้ยกว่าเขาใช่ไหม เออเราจะเตี้ยกับเขาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้จะบอกว่าโอกาสพิเศษในยุคปัจจุบันผู้หญิงก็มาเล่นโขนได้
อ๋อ
เล่นเป็นทั้งตัวยักษ์ตัวลิง ตัวพระช่วงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเขามีคำสั่งให้ชายจริงหญิงแท้แสดง
อ่า
เออและสุดท้ายเนี่ยโขนก็เลยเป็นของผู้ชายล้วนหมดเลยมากว่าแปดสิบปีผมบอก
เข้าใจ ยกเว้นนางสีดา
เออยกเว้นนางสีดาปัจจุบันเนี่ยเด็กผู้หญิงอยากจะมาเรียนลิง
อ๋อ
เราก็เปิดโอกาสได้ไปเรียนเลยแต่นี้มีเด็กผู้หญิงเรียนลิงเด็กผู้หญิงเรียนยักษ์เก่งมากเลยนะ
โอเค
ถ้างั้นอย่างนี้เราต้องเริ่มยังไงก่อนดีคะครูไก่
อ่ะวอร์มวอร์มใช่ไหมอ้าวนั่งลงก่อนนะเดี๋ยวเอาเอาเป็นโขนพร้อมๆกันไปก่อนนะอ่าเป็นพื้นฐานไปก่อนอ้าวขยับอ่าเรียงเรียงอ่ะสุดท้ายเราต้องนั่งก่อนโขนมันเริ่มจากท่านั่งอ่านั่งพับเพียบ อ่าเป็นตัวพระนั่งพับเพียบไม่ว่าจะเป็นตัวพระจริงๆมันมีแยกกัน
ซ้ายขวาได้หมดนะครับ
ต้องต้องข้างขวา อ่าเดี๋ยวครูเมเจอร์พระให้ก่อนนะลูก ดัดอย่างนี้นะดัดอย่างนี้ดัดอย่างนี้แล้วเอามือวางไว้อย่างนี้ก่อนดันหลังดันหลังนี่พื้นฐานโขนเลยตั้งแต่แรกเลยคือนั่งนั่งให้เป็นก่อนตอนนี้นั่งเป็นไหมนั่งยังไม่เป็นนั่งยังไม่ถูกคือ
โอ้แล้ววันนี้นะครับต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูไก่มากๆเลยที่วันนี้แนะนำพวกเราครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆจากพวกเราแล้วก็ทีม
โอ้ยขอบคุณครับ
อาริเซ่นะค
งานครับ
ครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณมากเลยครับครูคัรับ
คร บ ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวเห็นครูบอกว่าเดี๋ยวจะพาเราแอบไปดูด้านหลังด้วย
ได้มันมีห้องนี้อาคารเรียนรู้เรื่องโขนมีทุกอย่างในนี้
ครับ
มีในฉากเครื่องแต่งกายอาวุธหัวโขน
ครับ
มีทุกอย่างเลยครับผมและที่มาด้วยครับ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวยังไงต้องให้คุณครูช่วยแนะนำด้วย
ได้ครับ
ได้เลย
แต่ก่อนจะไปอยากให้อาจารย์แนะนำให้คะแนนนิดหนึ่งนักเรียนสามคนนี้
ไปเลย
อ่ะ
เอาท่าที่สุด
เต็มเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่
ตอนเนี้ยใจยังเต้น
ยี่สิบคะแนน
เต็มยี่สิบ
ตุบตุบตุบอยู่เลย
เต็มยี่สิบคะแนน
ยี่สิบคะแนนเอาคนเดียวครูไก่
ก่อนที่จะไปอ่ะจะให้ตั้งท่าคนละท่าที่จำได้แล้วทำให้สวยที่สุด จะให้คะแนนแล้ว
ตายแล้ว
หนึ่งอ้าวจับทางชิดคิดเลยหนึ่งสองสาม
เฮ้ยคนนี้เขาเอาท่าเบสิกอะ
ก็ครูบอกไม่ได้อะไรก็ได้ไม่ใช่หรอ
ถูกไปไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> ใครถูกบ้างเนี่ย มันไม่มีท่านี้
อ้าว
<laughs> ตกไป เอามีสองคนให้เลือกนี่ถ้าทั้งคู่ได้ทั้งคู่เนี่ยวงสวยเห็นไหมเออนี่วงสวยเห็นไหมวงสวย
โอ้โห
อ่ะอ่ะถ้าจริงๆอ่ะให้คะแนนเท่ากันได้ไหม เออไม่ได้หนึ่งเดียวใช่ไหมอ้าวนี่อ้าวไม่ <laughs> อ้าวดูก่อนอันนี้สวยสุดและตั้งใจเรียนสุดเออ มือมือเนี่ยเขาอ่อนนะเนี่ยเขาอ่อนนะมีท่าเนี่ยนักเรียนมืออ่อนเก็บหัวแม่มือ นี่ขั้นตอนหัวโขนเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปั้นหุ่นอันนี้เขาเรียกปั้นหุ่นขึ้นมาแล้วก็ต้องไปหล่อเป็นปูน แล้วก็ต้องมาผ่าหุ่นเนี่ยต้องเอากระดาษกระดาษข่อยเนี่ยมาแปะ แปะทุกอย่างเลยแล้วก็เนี่ยทีละขั้นตอนเลยแปะแล้วผ่าออกมาใช่ไหมผ่าออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องเย็บประกบนี้เข้าไปอีก
เอาแล้วงี้หัวคนใส่ยัง
เขาต้องวัดสัดส่วนของหัวคนใส่
ของใครของมันเหรอครับ
ไม่ไม่ต้องวัดไซส์กลางๆไว้เนี่ยมันต้องพอดีหัวเงี้ยลงไปพวกนี้ก็ต้องฉลุจรหูฉลุด้วยแผ่นหนังอย่างเงี้ยก็จะมาติดตัวนี้ไงที่เราเห็นมันลอยตัวอยู่
ผมไม่ง่ายเลย
ข้างๆมันไม่ง่ายเนี่ย
ดูรายละเอียด
เออดูรายละเอียด
บางมาก
เออแล้วเดี๋ยวต้องมาเย็บตรงนี้อีกนี่ก็คือหินเนี่ยมันต้องกดทีละลายกดทีละตัวลงไปเนี่ยเวลา
นี่เหมือนเป็นแบบเหรอครับ
เป็นแบบลงมาเนี่ยแล้วก็ต้องมาปั้นลงรักนี่ไงปั้นขั้นตอนแล้วก็มาประดับลายนี่ไงแล้วก็มาเขียนสีสัน
อ๋อเนี่ยที่คุณครูบอกว่าเห็นก็จะเห็นผ่านรู
ใช่ผ่านผ่านรูตรงนี้เห็นไหมเขี้ยวก็ต้องเป็นมุกด้วยอย่างเงี้ยต้องเป็นเปลือกหอยมุกลงมามันมีขั้นตอนรายละเอียดอีก
โอ้
อันนี้อันนี้เราฝึกไว้ให้เด็กเขียนเขียนสาธิตการเขียนเนี่ยเขาต้องมาเขียนตัวละครแต่ละตัวเป็นร้อยตัวในเรื่องรามเกียรติ์ต้องจำให้ได้ด้วย
โอ้
มันก็คือว่าหนึ่งลักษณะหน้าสอง
สี
ลักษณะสีสามลักษณะของมงกุฎที่ไม่เหมือนกันมันจะแบ่งชั้นยศกันอันนี้มาดูตรงนี้ก็ได้ใช่ชั้นยศอันนี้ก็คือฝ่ายลิงฝ่ายลิงเขาเรียกว่าสิบแปดมงกุฎลิงมีอะไรบ้างก็คือปากอ้าปากหุบ ใช่ไหมเนี่ยไงนี่ก็คือปากอ้านี่คือปากหุบอ่าก็จะมีต่างกันเช่นสัตตภีสีขาวปากหุบถ้าสีขาวปากอ้าก็คือหนุมานอ่านี่ก็ทศกัณฐ์ก็คือ
อืม ครูครับอย่างนี้อยากรู้ว่าสมมติว่าคนที่เล่นเป็นเอ่อตัวละครสักตัวหนึ่งครับก็ต้องเป็นตัวนั้นตลอดไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ก็ ลิงก็คือลิง
แต่ก็สามารถเป็นได้ทั้งสุขีพทั้ง
เป็นทั้ง เป็นได้ทั้งหมดดูที่ว่าความเหมาะสมกับบทบาทนั้นๆหรือฝีมืออ่านี่เป็นห้องพัสตาภรณ์เห็นไหมห้องนี้จะโชว์เครื่องแต่งกายพัสตาภรณ์ชุดโขนประกอบด้วยศิลาภรณ์หมายถึงเครื่องประกอบศีรษะคือเครื่องประดับศีรษะนี่ก็คือหัวโขนเนี่ยแล้วก็พัสตาภรณ์เครื่องผ้า
อืม อืม
เนี่ยไงมีการปักเย็บละเอียดและผ้านุ่งด้วยถนิมพิมพาภรณ์คือเครื่องประดับเราจะเห็นว่าต่างกันเนี่ยหนุมานสีขาวปากอ้าใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ครูบอก
ใช่มายาลาบเป็นยักษ์เหมือนกันตาจระเข้ปากขบ มีเขี้ยวทู่
เจอ
เออหน้าสีมอหมึกแล้วดูมงกุฎอีกมงกุฎยอดกระหนกเนี่ยกว่าจะเป็นที่ครูบอกว่าของโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพมีความพิเศษกว่าที่อื่นคือปักเครื่องแต่งกายด้วยความประณีตงดงามใช้วัสดุที่มีค่ามากเห็นไหมประกอบไปด้วยเนี่ยเครื่องโลหะเครื่องดิ้นต่างๆด้วยเห็นไหมก็คือมีความสวยงามด้วยวัสดุที่มีค่าต่างๆอันนี้แค่กองคออันนี้เป็นชิ้น masterpiece ของอาจารย์บีทำตอนนางลอย เป็นวิธีแบบในวังที่หายสาบสูญไปแล้วแล้วฟื้นฟูมาคือต้องถักไหมให้เป็นตาข่ายก่อน เขาเรียกว่าตาชุนแล้วก็เอาเส้นไหมขดลงไปในเส้นถักนั้นให้เป็นลวดลายนี่เห็นไหมมันจะต่างกันเนี่ยเขาเรียกว่าถักตาชุนแล้วก็ปีกแมงทับทับลงไปอีกทีนึง
อ๋อนี่คือปีกเขียวๆ
ใช่คือปีกแมงทับแล้วก็แล้วก็มาปักบางส่วนเป็นดิ้นทับลงไปอีกทีนึงอันนี้ทำเบญกายตั้งแต่ตัวถวายสมเด็จพระพันปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเก็บเพราะมันขาดง่ายเพราะมันจะขาดง่ายแต่อาจารย์บีที่ประดิษฐ์แล้วออกแบบท่านอยากให้เห็นว่าอยากจะให้เทคนิคโบราณที่เป็นงานปักงานทอเนี่ยให้มันเหลือไว้ ก็เลยให้ช่างฝีมือสืบทอดไว้
สนุกมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอันนี้พูดตรงๆว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของการเรียนโขน
แล้วจริงๆก็ไม่น่าใช่โอกาสที่จะไปเรียนง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เริ่มมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยไม่มี basic เนี่ยก็คงจะแบบไปสมัครเรียนที่ไหนยาก
ใช่
และที่สำคัญก็คือเราโชคดีมากที่ได้ครูไก่มาคอยฝึกพื้นฐานเบื้องต้นทำให้เรารู้เลยว่าคือกว่าจะมาเป็นการแสดงโขนชุดใหญ่ๆที่เราเห็นงานสำคัญสำคัญในแต่ละแบบใช่ค่ะรวมถึงไม่ใช่สมาธิอย่างเดียวนะคะร่างกายจิตใจคุณต้องมา
ขณะเมื่อกี้เราดัดมืออยู่แบบชั่วโมงเดียวเองมั้งยังปวดหลังเลยเนี่ย
ใช่ค่ะร่างกายต้องพร้อมมากนะคือต้องแข็งแรงทุกส่วนเลยนะเอาจริงๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้หวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นฉากบันเทิงบันเทิงของพวกเราไปแล้วอันนั้นไม่มีเฟกนะคะความเจ็บปวดที่แท้จริง
อาจจะเป็น inspire ให้เด็กๆดูแล้วแบบเฮ้ยอยากจะแบบเรียนรำบ้างอะไรอย่างนี้
มาเรียนก็มาเรียนตั้งแต่ตัวเล็กๆก็จะได้แบบมือไม้อ่อนใช่ค่ะลองมาเรียนดู
ได้เป็นศิลปะที่สวยงาม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราขนาดนี้แล้วเราต้องรีบกลับไปกรุงเทพแล้วล่ะค่ะ
เออใช่แต่ก่อนกลับไปแน่นอนว่าเรามีรูปสวยๆมาฝากทุกคนกับ mission ของเราอยู่แล้วอ่ะถ้างั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
ที่ไหนที่ทำให้คุณสบายใจไปกับเราได้ใน Sabai Way
จากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ